ค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องกรดเบสนะคะ ก่อนที่จะเรียนกรดเบสนะไหนลองยกตัวอย่างสารที่พบในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าอะไรบ้างที่เป็นกรดอะไรบ้างที่เป็นเบสนะคะ แล้วก็ทราบได้อย่างไรลองตอบดู คุณครูเดาว่าจะต้องมีคนที่ตอบว่ากรดมีรสเปรี้ยว แล้วก็เบสมีรสฝาดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นความรู้ที่เราเรียนสมัยประถมนะคะ ซึ่งไม่ผิดนะคะ ก็ถูกแต่ว่ามันยังไม่ครอบคลุมมากพอนะคะ การที่เราจะไปทดสอบโดยการชิมนะคะ มันก็จะอันตรายเกินไป เพราะว่าไม่ใช่สารทุกชนิดจะกินได้นะคะ สารบางชนิดก็มีความเป็นพิษ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตด้วยวิธีอื่นๆคนแรกนะคะอาเรเนียสบอกว่ากรดคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนนะคะ เหลือตัวไฮโดรเนียม เบสคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ เพราะฉะนั้นอาเรเนียสเขาให้ดูการละลายน้ำแล้วก็ดูว่ามันแตกตัวให้อะไร เราก็จะบอกได้ว่ามันเป็นกรดหรือเบสจากทฤษฎีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไหนลองตอบซิว่าไฮโดรคลอริกเป็นกรดหรือเบส แล้วก็ตัวแอมโมเนียเป็นกรดหรือเบสนะคะแล้วดูสมการนี้ ถ้าจากทฤษฎีของอาเรเนียสเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าดูการละลายน้ำแล้วก็แตกตัวดูว่ามันให้อะไรออกมา จะเห็นว่าสมการเนี้ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าตัวนั้นเป็นทั้งไบคาร์บอเนตนะคะหรือว่าไฮโดรคลอริกก็ไม่รู้ว่าเป็นกรดหรือเบสเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ไม่เจอไฮดรอกไซด์ไอออนไม่เจอตัวไฮโดรเจนไอออนนะคะแสดงว่าทฤษฎีของอาเรเนียสก็มีข้อจำกัดอยู่นะคะข้อจำกัดของเขาก็คือเราจะบอกได้ก็ต่อเมื่อสารตัวนั้นเป็นสารที่ละลายน้ำนะคะสารบางตัวมันไม่ละลายน้ำเราก็บอกไม่ได้เนาะแล้วก็มาก็เลยอีกคนนึงนะคะเขาคือเบิร์นสเตดและลาวรี่นะคะเขาก็ให้นิยามว่ากรดคือสารที่ให้โปรตอนแก่สารอื่นนะคะเบสคือสารที่รับโปรตอนแก่สารอื่นเรามองที่ตัวโปรตอนนะคะตอนนี้ดูว่าตัวไหนให้ตัวไหนรับตัวที่ให้ก็จะเป็นกรดตัวที่รับก็จะเป็นเบสนะทีนี้เราก็ลองมองไปที่ตัวโปรตอนแล้วลองตอบครูว่าไฮโดรคลอริกเป็นกรดหรือเบสแล้วก็แอมโมเนียเป็นกรดหรือเบสนะคะ ถ้าเราใช้ทฤษฎีของเบอร์นสเตดลาวรีจะสามารถบอกได้ว่าตัวไบคาร์บอเนตในสมการนี้เป็นกรดหรือเบส แล้วก็กรดไฮโดรคลอริกเป็นกรดหรือเบสนะคะแล้วตัวนี้ล่ะ เป็นโบรอนไตรฟลูออไรด์นะคะ เป็นกรดหรือเบสจะสังเกตเห็นว่าเบิร์นสเตดลาวรีก็ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ เพราะอะไร เมื่อกี้ดูการให้หรือรับตัวโปรตอนถูกไหมคะ แต่สมการนี้ไม่ได้มีไฮโดรเจนในสมการ เราก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องมีทฤษฎีคนที่ 3 เราเรียกว่าทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสนะคะ ลิวอิสเขามองไปที่อิเล็กตรอนเพราะว่าอะตอมทุกตัวเขาจะมีอิเล็กตรอนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะครอบคลุมมากขึ้น เขานิยามเขาบอกว่ากรดคือสารที่รับคู่อิเล็กตรอนจากสารอื่นนะคะ เบสคือสารที่ให้คู่อิเล็กตรอนกับสารอื่น ทฤษฎีกรดเบสของลิวอิสนี่อาจจะต้องใช้พันธะเคมีนะคะ พันธะโคเวเลนต์เข้ามาช่วย โดยการดูว่าอะตอมกลางนะคะ มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือไหมนะคะ ถ้าเขาเหลือเขาจะสามารถให้คู่อิเล็กตรอนกับสารอื่นได้นั่นเองนะคะก็ดูจากตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่าตัวโบรอนไตรฟลูออไรด์นะคะ อยู่หมู่ 3 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 3 ถูกไหมคะ เขาก็แชร์อิเล็กตรอนกับตัวฟลูออรีนไปแล้วก็หมดตัวโบรอนนะคะ อะตอมกลางก็ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่นะคะ ต่อมาดูแอมโมเนีย ไนโตรเจนอยู่หมู่ 5 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 5 ตัว แชร์กับตัวไฮโดรเจนไปแล้ว 3 ก็จะเหลือ 2 นะคะ เหลืออิเล็กตรอน 2 ตัว 1 คู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาก็จะเห็นว่าตัวแอมโมเนียนะคะ ก็จะให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแก่ตัวโบรอนได้ แล้วก็เกิดเป็นพันธะนะคะ เพราะฉะนั้นสารที่ให้คู่อิเล็กตรอนกับสารอื่นเป็นเราก็จะตอบได้ว่าตัวแอมโมเนียเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ตัวที่รับตัวโบรอนไตรฟลูออไรด์รับคู่อิเล็กตรอนจากสารอื่นเป็นอะไรนะคะต่อไปมาทดสอบกันนะคะ เมื่อกี้เรียนไปถาม 3 ทฤษฎีสามารถแยกกรดเบสได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองสแกน QR code นะคะ แล้วก็ไปเล่นเกมกัน ไปลองดูนะ